มา มาแล้วคุณน่ะเขียวตุ้ยๆเออมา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 แกะจ้าแกะมาเบิ่งแกะกันเด้อจ้าในวันที่อากาศดีๆฝูงแกะอุ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมาจ้าเอ๋มามากินน้ำมากินน้ำมาเอาจะถอยให้มาแม่อู้นจ้าพี่น้องจ้าคุณนะชนบทสวีเดนฝูงแกะจ้าหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยจะจบแล้ว <laughs> แซ่บปะคุณน่ะอุ้ยนุ่นสีขาวบ่ได้มีแต่สีดำสีลายสีขาวกับมี่แค่นี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า